สวัสดีค่ะ แตงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แอลสวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะ มายุสวัสดีครับ ฮัลโหล อะเปิดไมค์ก่อนลูกอย่าเพิ่งปิดไมค์ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง เปิดทักทายกันก่อน วันนี้จะมาแป๊บเดียวนะ วันนี้จะมาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ โอ้โหผอละโทรมาตามตะกี้นี่สิ ไม่รู้ผอไม่โทรมาก่อนหน้านี้ ครูตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่งประมาณสัก สั่งงานประมาณสักครึ่งชั่วโมง ครูต้องไปทำภารกิจที่โรงเรียน เออ วันนี้น้องเนยกับคริสต์มาสไม่มาเนาะมารับทุนที่โรงเรียนเนาะมีน้องเนย อะมาแล้วอะแม่รับทุนแล้วเหรอ ได้คนละเท่าไหร่ เออ ค่ะยืม200 <laughs> คริสต์มาสเดี๋ยวขอยืม200สิ ไวจังมาไว คนเยอะไหมแม่น้องเนย อ๋อเออ ได้ตังค์ละ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด10คน แตงโมขอดูหน้าหน่อยจ้า ขอเห็นหน้าแตงโมหน่อยจ้า ยาย ยายสวัสดีค่ะ เอ้ยแตงโมมาแล้ว นักเรียนวันนี้ถ่ายรูป วันนี้ถ่ายรูปผักส่งครูด้วยนะ ใครว่างตอนไหนก็ส่งมานะ ผัก แล้วจดบันทึกในสมุดงานหรือเปล่าคะ ได้จดบันทึกไว้ในสมุด ในใบงานที่ครูให้ไหมว่า กี่วันแล้ว ผักโตเท่าไหนแล้ว นะ ใบงานนะนะ ใบงานนะนะ ใบงานนั้นต้องเอามาให้คะแนนเวลา ครูให้คะแนนแล้วก็คิดเป็นคะแนนในการให้รางวัลด้วยนะ รางวัลที่หนึ่ง 300 บาท รางวัลที่สอง 200 บาท รางวัลที่สาม 100 บาท รางวัลที่สี่ ยิ้มให้ <laughs> รางวัล <laughs> รางวัลที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นลูกโป่งไปคนละหนึ่งแผง โอเคปะ นะ รางวัลที่หนึ่งอยากได้ลูกโป่งก็ต้องไปซื้อเอานะคะ ถ้ารางวัลที่หนึ่งอยากได้ลูกโป่งด้วยก็ต้องไปซื้อเอานะ อะ เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยววันนี้ครูจะเข้ามาสั่งงานแล้วเดี๋ยวครูจะไปทำงานที่โรงเรียนนะคะ พอดีว่าท่านผอ.โทรมา ถ้าโทรมาก่อนหน้านี้วันนี้ครูก็จะไม่ได้สอนนักเรียนเนาะ อะ ค่านิยม12ประการ อะ อันนี้พร้อมกันได้เลย หนึ่งรักชาติ ศาสนาค่ะ อะ ท่องได้เลย หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ วายุท่องเลยลูก สามกตัญญูพ่อใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ ให้ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใช้คิดอะไรให้ส่วนรวม อะทุกคนปิดไมค์ อะปิดไมค์ก่อน ว้าปิดไมค์ ว้าปิดไมค์ค่ะ โอเค อ่ะมดปิดไมค์ค่ะ ตะกี้ครูบอกให้ท่องพร้อมกันใช่ไหมคะ แสดงว่าเข้าใจผิดนิดนึง ท่องไม่พร้อมกัน โอเค ไม่เป็นไร ค่านิยม 12 ประการ 1 รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2 ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ 3 3อะไร ขอถามจูน 3 กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ โอเค ปิดไมค์ 4 มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5 รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6 ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7 เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8 รักษาวินัยกฎหมายไทย 9 ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10 ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11 ต้อง คริสต์มาส 11 ต้องอะไรคะ 11 ต้องอะไรคะ ขอถามคริสต์มาสกับเนย 11 ต้อง ทั้งกายใจ 12 ไซส์ คิดอะไร อ้าวโอเค เก่งมาก เยี่ยมมาก ลืมเพลงชาติไปหรือยัง ร้องเพลงชาติได้ไหม เออ ลืมไปแล้วเนาะ ไม่ได้เข้าแถวหน้าเสาธง สวดมนต์ล่ะ ยังสวดมนต์ได้อยู่ไหม ไอ้ยะ จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ลืมบทสวดมนต์เหรอ ลืมหมดเลย ตายแล้ว เอาจูน จูนสวดมนต์เพื่อนฟังสิ ตายแล้วจูนบอกลืมทุกอย่าง <laughs> นี่จูนจริงเลยเนี่ย จูนจำไม่ได้ โอ้ อ่ะ ทุกคนปิดไมค์อ่ะ ทุกคนปิดไมค์เดี๋ยวคริสต์มาสกันเนย สวดมนต์ให้เพื่อนฟังหน่อย อ่ะ เนยกับคริสต์มาสเปิดไมค์ค่ะลูก อ่ะ ไม่ว่าหรอกเอาเลย อ่ะ ใช่ ครูไม่ว่าหรอกครูแต่ครูจะทบทวนความจำครูเลยจะรื้อฟื้นเดี๋ยวหนูลืมลูก สวดมนต์สวดมนต์ เอาละค่ะอ่ะสวดมนต์ให้ครูฟังก่อนค่ะ อ่ะสวดมนต์ว่าไงคะ เฮ้ย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ อันสุดท้ายสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา นะมาอะไร ตายแล้วหนูเห็นไหมโรงเรียนปิดนะลืมบทสวดมนต์ เพลงชาติขึ้นต้นว่าไง เอาวันนี้เราจะคุยกันเฉยๆ ประเทศไทยรวมอะไร อ้าว โอเค ปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้นะพอหลังจากครูสั่งงานเสร็จแล้วอะ ในโทรศัพท์อะลองเข้าไป search ใน Google นะ เพลงชาติไทยแล้วก็เปิดฟัง แล้วคัด ใส่สมุดภาษาไทยให้ครูหนึ่งจบ ได้ค่ะวิหนูเพลงชาตินะเพลงชาตินะต้องไม่ลืมนะจ๊ะเพลงชาติ ใครมาแล้วนะเอายายมาแล้วยายสวัสดีค่ะ เพลงชาติไทยนะวันนี้เดี๋ยวพอครูสั่งงานเสร็จกลับไปเปิดเพลงชาติไทย แล้วคัดใส่สมุดภาษาไทยหนึ่งจบ แล้วก็ให้ไปสำรวจผักปิดไมค์ก่อนนะลูกนะปิดไมค์ก่อนนะให้ไปสำรวจผักของเราแล้วก็เขียนใส่ใบงาน ว่าเราปลูกผักวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วผักโตไปถึงไหนแล้วพร้อมกับถ่ายรูปผักนะคะสักคนละ2รูปส่งมาในไลน์นะเดี๋ยวครูจะเก็บงานนะคะ ก็กลับไปย้อนทำได้ ใครยังไม่ได้เขียนก็กลับไปย้อนทำได้นะคะ ต้องทำด้วยต้องทำใส่ใบงานด้วยเพราะมันจะครูจะเอามาคิดคะแนนในการให้รางวัลด้วยนะต้องทำใส่ใบงานด้วย มันจะเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนในการให้รางวัลนะคะ ไอ้นั่นขยาย ปลูกผักโอ๊ตไม่ได้หรอมั้ง ที่เขา ได้ไหมได้ไหมขยายได้ไหม โอ้ได้ไหมได้เมล็ดผักไปไหมขยาย อ๋ออันนี้เขาปลูกกันตั้งแต่ตอนเรียนออนไลน์แรกๆที่แจกกันนะคะยายเดี๋ยววันหลังหนูจะซื้อให้โอ้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวครูบีซื้อให้ นะเดี๋ยววันหลังซื้อเม็ดผักกับวิธีทำไปให้นะคะ สำหรับคน อ๋อ วันนี้ครูสั่งงานอ่ะเดี๋ยวครูจะสั่งงานใหม่อ่ะปิดไมค์ก่อนลูกเดี๋ยวสัญญาณจะได้ถึงได้ยินชัดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูทำความเข้าใจก่อนที่ครูให้นักเรียนทุกคนปิดไมค์เนี่ยบางทีถ้าเราทุกคนเปิดพร้อมๆกันเนี่ยเครือข่ายมันไม่เสถียรมันทางนู้นดึงเน็ตทางนี้ดึงเน็ตหนูก็จะได้ยินเสียงคุณครูไม่ชัดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาครูสั่งงานครูก็เลยให้นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูท่องค่านิยม 12 ประการให้ฟังเนาะ ต่อไปทุกเช้าก่อนที่เราจะเรียนกัน ค่านิยม 12 ประการต้องท่องได้ทุกคน เพราะฉะนั้นต้องไปทบทวนนะคะ 2 สวดมนต์ลืมหมดแล้ว 3 เพลงชาติก็ลืมหมดแล้ว วันนี้คุณครูเลยให้การบ้าน ให้นักเรียนไปเข้าใน Google นะคะ ไปเสิร์ชใน YouTube ก็ได้นะ ให้ไปเปิดเพลงชาติไทย มันร้องยังไง เนื้อร้องเป็นยังไง แล้วก็คัดใส่สมุดภาษาไทย1จบ นะคะ พร้อมกับไปฟังว่า เวลาเราสวดมนต์ตอนเช้าเข้าแถวหน้าเสาธงอ่ะ สวดมนต์สั้นๆน่ะ เขาสวดว่ายังไง นักเรียนกลับไปรื้อฟื้นความจำนิดนึง เขาสวดว่ายังไงนะคะ นะแต่บทสวดมนต์ไม่ต้องคัดลงไปนะคะ เอาคัดแค่เพลงชาติลงไป แล้วก็อย่างที่สองก็คือให้ไปดู ต้นผักของตัวเอง แล้วก็เขียนใส่ในใบงาน แล้วก็ถ่ายรูปผักมาให้ครู2รูป ส่งมาทางไลน์กลุ่ม ส่วนคนที่ไม่มีเมล็ดผักหรือไม่ได้ปลูกก็ยังไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนตอนมารับเงินค่าอาหารกลางวันกับนม ค่อยมารับเมล็ดผักที่คุณครูนะคะ วันนี้คุณครูจะเข้ามาแค่สั่งงาน นะ เพราะว่าพอดีท่านผอ.โทรมานะคะ ครูต้องไปทำภารกิจที่โรงเรียน นะ ทีนี้ ใครมีอะไรจะสอบถามครูไหม แสน เดี๋ยวครูถามแสนก่อน แสนสวดมนต์ได้ไหมคะ อ๋อ ตก อยู่ไหนอยู่นี่ เหรอ นี่วิ่งมาข้างบ้านแล้ว นะคะ แสนสวดมนต์ กี้ครูถามมานะ แสนสวดมนต์ได้ไหมลูก จริงอ่ะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม อ้าว ครูมีภารกิจให้เรียนหนึ่งอย่าง เป็นภารกิจ เกี่ยวกับความดี ต่อไปนี้ก่อนนอน ฟังให้ดีนะ ต่อไปนี้ก่อนนอน ให้นักเรียนสวดมนต์ถูกต้อง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังมามิ สวดก่อนนอนแล้วกราบกี่ครั้ง กราบลงกี่ครั้งคะ3 ครั้ง ให้นักเรียนทำตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป แล้วคุณครูจะ เยี่ยมบ้าน เยี่ยมบ้านออนไลน์ ครูก็จะถามผู้ปกครองว่า หนูสวดมนต์ทุกวันไหม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ต้องสวดทุกวัน ถ้าใครที่สวดมนต์ทุกวัน ไม่เกิน1อาทิตย์มันจะจำได้ เพราะมันได้ถูกฝังลงไปในสมองเรานานแล้ว บทสวดมนต์ตั้งแต่อนุบาลเราได้ยินตั้งแต่อนุบาล พอเราขึ้นป.1 เราก็สวดหน้าเสาธงป.2 เราก็สวดหน้าเสาธงป.3 ก็สวดหน้าเสาธง เพราะฉะนั้นมันอยู่ในตัวหนูนี่แหละ เพียงแต่มันต้องการ รอเวลาการรื้อฟื้นนิดนึงแล้วหนูจะจำได้เนี่ยเดี๋ยวหนูสวดแค่2คืนเท่านั้นแหละคืนที่3คล่องเลยนะคะ แล้วครูจะถาม คุณแม่กับคุณพ่อว่าหนูสวดมนต์จริงไหม ถ้าแม่กับพ่อบอกว่าจริง แล้วครูใช้สวดให้ฟัง คนไหนที่สวดได้ คนไหนที่สวดได้นะคะ สวด คล่องเลย เดี๋ยววันตอนสิ้นเดือนของเดือนนี้ตอนมารับเงินค่าอาหารกลางวัน ครูจะมีขนมกับลูกโป่งให้1แผง โอเคไหม มันง่ายมากเลยลูกสวดมนต์เนี่ยนะ เพราะเราเคยสวดกันอยู่แล้ว โอเคปะอยากได้ไหมลูกโป่ง ลูกโป่งแผงหนึ่งมีตั้งลูกโป่งแผงหนึ่งมีตั้งเยอะตั้งหลายลูกเอาไปไว้เป่าเล่น เอาไปเหยียบเล่นขำๆอยู่บ้านจะไม่เครียดนะ โอเคไหม เดี๋ยวครูจะสั่งงานแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะไปแล้ว เดี๋ยวครูจะต้องไปโรงเรียนด่วนเลย โอเคนะ ทำงานของตัวเอง ไปนั่งฟังเพลงชาติให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปผักมาให้ครูนะคะ โอเค ทุกคนเปิดไมค์ เดี๋ยวจูนบอกทำความเคารพ โอเค โอเค อ้าว มด แต่งตัวน่ารัก หนึ่งจบ หนึ่งจบ เปิด อะไรนะลูก เขียนในสมุดใช่ใช่ใช่ เขียนในสมุดใช่ โอ้ใช่ลูกถูกต้อง ใช่ น้องเนย ได้ตังค์แล้วนะ เอาไปซื้อข้าว ซื้อกับข้าว ซื้อขนม โอเคไหม อ้าว น้องเรียนอย่าเพิ่ง ว้า อย่าเพิ่งวางนะ นี่ ว้า อย่าเพิ่งวาง มา เดี๋ยวครูมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไป เดี๋ยว ไปกดดูใน YouTube ช่องครูด้วย จำช่องครูได้ไหม ไปกดติดตามด้วย ครูลืม เอ้ย ตะกี้ครูลืมบอกเลย เหลืออยู่3คน 3คนมาฟังก่อน สี่คนอะสี่คนมาฟังครูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ครูจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ครูจะเอาแก้วน้ำมาวาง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 ไว้แล้วครูจะใส่สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว แล้วครูก็จะเอาผักกาดขาว มาวางในแก้ว ต้นผักกาดมันก็จะดูดน้ำสีขึ้นมา ผักกาดมันก็จะเปลี่ยนสี โอเคปะ เดี๋ยวจะทำให้ดู โอเค bye bye ให้ฟังให้ฟัง ไป ฟังเพลงชาตินะวา สวดมนต์ให้ด้วย น้องเนย ใส่เสื้อผ้าครูได้ไหม ลืมแล้ววาสวดมนต์ไม่ได้นะ บ๊ายบาย